ในขณะนี้อาคารซิเฉิงในตัวเมืองพูล แอล ยู ซิเฉิงอายุ หกสิบสอง ปีเพิ่งเสร็จสิ้นการประชุมตัวแทนจำหน่าย เนื่องจากความจริงที่ว่าเขายังคงต้องจัดงานเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับตัวแทนจำหน่ายที่โรงแรมในตอนเย็นแม้ว่าเขาจะเหนื่อยล้าแล้วเขาก็สามารถพักผ่อนในสำนักงานของเขาได้เพียงครู่เดียวก่อนจากนั้นจึงบังคับให้ตัวเองไปที่สถานที่จัดเลี้ยงเมื่อถึงเวลา แอล ยู ซิเฉิงของวันนี้อยู่ในอารมณ์ที่ค่อนข้างเบื่อ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาตัวแทนจำหน่ายมีความแข็งแกร่งและแข็งแกร่งขึ้นต่อหน้ากลุ่มและในอดีตเป็นกลุ่มที่กดดันให้ตัวแทนจำหน่ายประเมินประสิทธิภาพของพวกเขาบังคับให้พวกเขาซื้อสินค้าเพื่อเพิ่มสินค้าคงคลังและมักจะระงับเงินคืนสิ้นปีด้วยเหตุผลหลายประการเพื่อบังคับให้พวกเขาทำงานหนักขึ้นและเชื่อฟังมากขึ้น แต่ปีนี้ด้วยการเพิ่มขึ้นของอีคอมเมิร์ซแบรนด์ดั้งเดิมส่วนใหญ่ต่อหน้าตัวแทนจำหน่ายได้สูญเสียข้อได้เปรียบที่แน่นอนนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแอลกอฮอล์และชาเช่นอุตสาหกรรม เอฟ เอ็ม ซี จี ทึบแสงทุกวันจะมีแบรนด์ใหม่ออกมาเพื่อโม้มากจะถูกบรรจุเป็นมูไตที่สองหรือชาของเจ้าโลก พวกเขาเป็นมากกว่าองค์กรแบบดั้งเดิมจะถูกบรรจุการเล่าเรื่องมากขึ้นแต่ยังฉลาดเป็นพิเศษเก่งด้านการตลาดมองหาผู้ผลิตฉลากเพื่อผลิตไวน์ขาวบรรจุภัณฑ์เพื่อทำความดีบนเว็บไซต์เพื่อแขวนขวด ห้าร้อย ลิงก์แล้วออฟไลน์ด้วยแพ็กเกจส่งเสริมการขายที่หลากหลาย ห้าสิบ ขวดสุดท้ายก็จัดส่งเช่นกันผลที่ได้คือไวน์ขาวดังกล่าวต้นทุนที่แท้จริงของมันไม่ได้ ห้า ดอลลาร์ ค่าใช้จ่ายของไวน์ห้าดอลลาร์ค่าใช้จ่ายในการประชาสัมพันธ์เพื่อซื้อการจราจร สิบ ดอลลาร์บวก สอง หรือ สาม ดอลลาร์ของต้นทุนโลจิสติกโดยทั่วไปค่าใช้จ่ายทั้งหมดของไวน์นี้ ห้าสิบ ขวดที่ขายให้กับผู้บริโภคมีอัตรากำไรอย่างน้อย สามสิบ ดอลลาร์ ชาเป็นสิ่งเดียวกัน แอล ยู ซิเฉิงขายชาป่วยเกรดมวลธรรมดาในราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อเค้กเค้กเกือบ สามร้อย กรัมแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดแบ่งชาคุณภาพเดียวกันออกเป็นส่วนเล็กๆ ห้า กรัมจากนั้นให้เรื่องราวที่กำหนดเองและส่วนเล็กๆของมันสามารถขายได้ในราคา ห้าสิบ ดอลลาร์ มีเพื่อนแม้จะไม่เก่งเรื่องการเล่าเรื่องแต่เก่งเรื่องราคาพวกเขารู้ว่าชาเมื่อชาสำลักเกินไปโดยบรรจุภัณฑ์ชาขยะคนอื่นๆขายเค้กร้อยชิ้นเขาขายเค้กหนึ่งร้อยสามชิ้นเค้กสามชิ้นไม่เพียงพอที่จะเพิ่มเค้กไม่เพียงพอที่จะเพิ่มเค้กรวมห้าชิ้นบวกกับชุดเดินทางเค้กสามชุดแล้วส่งการน้ำชาที่บรรจุบนรถรวมหนึ่งร้อยชิ้น ดูเหมือนนะว่าจะขายยอดขายได้มากขึ้นด้วยกำไรเล็กน้อยในความเป็นจริงแต่หลุมมีพลังมากกว่าห้าใหญ่และสามเล็กรวมแปดเค้กชาค่าใช้จ่ายไม่ได้เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบ ดอลลาร์หม้อชาสั่งซื้อจำนวนมากจาก ดับเบิลยู ต้นทุนของชิ้นห้าส่วนที่เหลือของอัตรากำไร เจ็ดสิบ ขี้หยวนจากมากกว่า ยี่สิบ ถึงเนตรูทกับสินค้าพวกเขายังสามารถได้รับครึ่งหนึ่ง แอล ยู ซิเฉิงรู้จักเพื่อนของละครเหล่านี้และรู้ว่าพวกเขาใช้ละครเรื่องนี้เพื่อหารายได้มากขึ้นแต่ยังปล้นลูกค้าเป้าหมายของพวกเขาอย่างมากแต่ แอล ยู ซิเฉิงเองแต่ไม่สามารถเรียนรู้ซึ่งกันแอละกันได้ คู่แข่งเหล่านี้ไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าชารักคนชาพวกเขาเพียงแค่ใช้ชาเป็นเส้นทางกำไรชั่วคราวเมื่อพวกเขาเลือกชาพวกเขาจะใช้วิธีนี้เพื่อเก็บเกี่ยวผู้บริโภคชาเมื่อเขาตั้งเป้าที่จะดูแลสุขภาพในวันพรุ่งนี้พวกเขาจะเริ่มต้นหม้อหุงอีกเครื่องหนึ่งบรรจุภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพด้วยวิธีเดียวกันในการล้างคลื่นของลูกค้าด้านการดูแลสุขภาพ ในคำพูดของ แอล ยู ซิเฉิงคนเหล่านั้นขาดความเคารพต่อชา และเขาก็แตกต่างออกไป เขารักชามาตลอดชีวิตและยังพึ่งพาชาเพื่อเป็นผู้ประกอบการท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงและร่ำรวยมากขึ้นดังนั้นเขาจึงมีความรักที่ร้อนแรงสำหรับชา เขารู้สึกว่าข้อกำหนดเบื้องต้นสำหรับการทำเงินคือการทำงานที่ดีกับชาก่อนและด้วยวิธีนี้คือเงินที่ได้รับอย่างสบายใจ นอกจากนี้ยังเป็นเพราะความรักและความหวาดกลัวนี้เขาไม่สามารถค้นหาความรู้สึกที่แท้จริงของความมั่งคั่งในชั่วข้ามคืนได้ และนักต้มตุ๋นเหล่านั้นแตกต่างกันรายได้เดียวห้าสิบชาพวกเขามีความเป็นไปได้ที่จะขายวันละหลายหมื่นคืนเพื่อรับผลกำไรนับล้านได้อย่างง่ายดาย บางครั้งเห็นคนเหล่านี้ทำเงินได้มากหัวใจ แอล ยู ซิเฉิงจะสูญเสียความมั่นใจในอุตสาหกรรมชาเขารู้สึกว่าอุตสาหกรรมส่วนใหญ่จะสร้างเงินที่ไม่ดีเพื่อขับไล่สถานการณ์ที่น่าอับอายเงินที่ดี หากคุณไม่เต็มใจที่จะตกอยู่ในเงินที่ไม่ดีคุณสามารถถูกไล่ออกจากเงินที่ไม่ดีเท่านั้น แทนที่จะทำเช่นนั้นจะเป็นการดีกว่าที่จะถอนเงินออกและออกจากตลาดก่อนที่จะสายเกินไป แต่เงินสดออกไม่ง่ายอย่างที่คิด เช่นเดียวกับร้านบาโอซี่เจ้านายดำเนินการอย่างอุตสาหะเป็นเวลาหนึ่งปีแม้ว่าจะสามารถสร้างรายได้หนึ่งแสนหรือมากกว่านั้นแต่เจ้านายที่จะบอกว่าร้านบาโอซี่ถึงสิบเท่าเป้นั่นคือผลกำไรในอีกสิบปีข้างหน้าที่จะขายหมดขายโดยตรงของเขามากกว่าหนึ่งล้านมันเป็นเพียงธุระของคนโง่ไม่สามารถแม้แต่จะกินผายลม การประชุมตัวแทนจำหน่ายในวันนี้ แอล ยู ซิเฉิงและประสบกับการระเบิดเล็กน้อย ตัวแทนเหล่านั้นได้ขอให้ลดส่วนลดการซื้อจากเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปิดโดยตรงเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ยังกล่าวว่าหากกลุ่มไม่เห็นด้วยก็จะลดหรือหยุดการซื้อสินค้า อย่าประมาทความแตกต่างของส่วนลดนี้ ห้าสิบ ดอลลาร์ถูกกดให้ สี่สิบ ซึ่งเหมือนกับการกด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากตามปกติ แอล ยู ซิเฉิงจะโกรธต่อหน้าตัวแทนแต่เขายังคงระงับความโกรธของเขาและสัญญากับตัวแทนจำหน่ายด้วยคำพูดที่ดีว่าเขาจะพิจารณาข้อเสนอของพวกเขาอย่างรอบคอบ เมื่อนั่งอยู่ในสำนักงาน แอล ยู ซิเฉิงก็กล้าสาปแช่งพ่อค้าข้ามสะพาน ในเวลานี้ แอล ยู ยูเฟงลูกชายของ แอล ยู ซิเฉิงเคาะประตูพ่อฉันเข้ามาได้ไหม แอล ยู ซิเฉิงลูบขมับของเขาและพูดว่าเข้ามา แอล ยู ยูเฟงผลักประตูเข้าไปและเห็นใบหน้าของพ่อของเขาดูไม่ดีเขารีบปิดประตูอย่างระมัดระวังก่อนที่จะพูดด้วยความขุ่นเคืองที่ชอบธรรมพ่อ ดีลเลอร์กลุ่มนี้แย่เกินไปราคาซื้อต้องถูกกดลงเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะไม่ดื่มลมตะวันตกเฉียงเหนือเหรอ แอล ยู ซิเฉิงพูดอย่างช่วยไม่ได้ไม่มีทางที่อาวันนี้คนเหล่านี้อย่างน้อยก็เป็นเมืองระดับจังหวัดเหนือตัวแทนตอนนี้พวกเขาเป็นบรรพบุรุษของเราคนใดคนหนึ่งจะไม่กล้ารุกรานไม่ต้องพูดถึงว่าตอนนี้พวกเขากำลังโอบกอดกลุ่มด้วยกันนั่นยิ่งไม่สามารถโกรธเคืองได้ ทำไม แอล ยู ยูเฟงพูดด้วยใบหน้าที่ไม่พอใจพวกเขาแค่นั่งอยู่บนพื้นและรีดไถถ้าฉันเป็นคุณฉันจะดุพวกเขาแล้ว แอล ยู ซิเฉิงถอนหายใจในอดีตการสาปแช่งก็ดีตบพวกเขาสองครั้งแล้วถอยกลับเพื่อให้พวกเขาทานวันที่ทุกคนสามารถพอใจได้ในที่สุดแต่ปีนี้สถานการณ์แตกต่างกันอา พูดที่นี่ แอล ยู ซิเฉิงหดหู่สาปแช่งในคำพูดของคนหนุ่มสาวของคุณตลาดชาพ้าในปีนี้ม้วนเย็ดเกินไป หลังจากหยุดชั่วคราว แอล ยู ซิเฉิงและกล่าวว่าแช่งไม่เพียงแต่ผู้ประกอบการชาแบบดั้งเดิมรายใหญ่เพียงไม่กี่รายเท่านั้นที่ลดราคาเพื่อระงับราคาตลาดแบรนด์ที่เกิดขึ้นใหม่เหล่านั้นยังใช้วิธีการทางการตลาดและราคาส่งผลกระทบต่อพื้นที่ตลาดของผู้ประกอบการชาแบบดั้งเดิมของเราอย่างต่อเนื่องคุณบอกว่าชาของคุณดีเขากล่าวว่าราคาชาข้างบ้านเดียวกันเป็นเพียงครึ่งหนึ่งของเราน้อยกว่าคุณบอกว่าให้เขาไปลิ้มรสรสชาติของชาทั้งสองประเภทนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเขาบอกว่าเขาดื่มโดยไม่มีความแตกต่างใดๆเขาบอกว่าเขาดื่มโดยไม่มีความแตกต่างใดๆบอกว่าเขาดื่มมันโดยไม่มีความแตกต่างใดๆคุณพูดว่าคุณสามารถทำอะไรกับพวกเขาได้บ้าง แอล ยู ยูเฟงหดหู่กล่าวว่าตอนนี้ดื่มชามีคนมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆแต่เข้าใจจริงๆว่าชาไม่ใช่คนมากขึ้นทีละคนกำลังติดตามแนวโน้มขององค์การเสแสร้งหนึ่งร้อยหยวนต่อแมวของชาและ หนึ่งหมื่น หยวนต่อชาใส่หน้าเขาเขาไม่สามารถดื่มใครดีและใครไม่ดี แอล ยู ซิเฉิงพยักหน้าอย่างเห็นด้วยและถอนหายใจสิ่งที่แย่กว่านั้นคือแม้แต่อุตสาหกรรมเครื่องดื่มบรรจุขวดก็กำลังร่วมเพศโดยเน้นที่อำนาจการยิงเพื่อฆ่าตลาดเครื่องดื่มชาก่อนที่ทุกคนจะทำชาอูหลงและชาเขียวเป็นหลักผลกระทบต่อเราก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแต่ตอนนี้ชาพ้าก็ตกเป็นเป้าหมายของพวกเขาเช่นกัน ชาผูเอ๋อซึมซับปัญหาผู้คนเพียงแค่แช่ไส้ลงในขวดผู้บริโภคไม่เพียงแต่ไม่ได้คลายเกลียวเพื่อดื่มแต่ยังเอฟดอกจันกิ้งสามารถดื่มเย็นผู้บริโภคของเราสามารถเก็บน้ำเดือดได้ร้อยองศาเพื่อชงชาใบชาใส่เป็นเวลานานอุณหภูมิลดลงรสชาติเปลี่ยนไป แต่คนกระป๋องจากสายการผลิตการควบคุมคุณภาพเป็นมาตรฐานมากวิธีการดื่มสถานที่ดื่มมีรสชาติเดียวกันคุณพูดแบบนี้ว่าจะแข่งขันกับพวกเขาได้อย่างไร แอล ยู ยูเฟงถอนหายใจหดหู่พ่อฉันจะซื่อสัตย์กับคุณฉันรู้สึกมานานแล้วว่าธุรกิจของเราไม่ดีการแข่งขันรุนแรงเกินไป และคุณบอกว่าเราอยู่ในการพัฒนาของไดแอนนันทรัพยากรและการติดต่อเฉพาะที่นี่แต่อุตสาหกรรมที่นี่ไม่ได้รับการพัฒนาการจราจรไม่สะดวกเราอยู่ที่นี่เพื่อเปลี่ยนไปใช้เครื่องดื่มชายังไม่สามารถเอาชนะคนอื่นๆประตูถัดไป แอล เอ โอ กันมาเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดอีคอมเมิร์ซไม่ได้เกิดขึ้นพวกเขาเป็นซอสแรกแต่หลังจากอีคอมเมิร์ซพวกเขาถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างรวดเร็ว พูดที่นี่ แอล ยู ยูเฟงรวบรวมความกล้าหาญและพูดกับ แอล ยู ซิเฉิงพ่อในความคิดของฉันเราควรหาบ้านที่เหมาะสมหรือขายบริษัทคุณทำงานหนักมาเกือบทั้งชีวิตถึงเวลาเกษียณและเพลิดเพลินกับพร แอล ยู ซิเฉิงไม่พอใจและหัวเราะและถามเขาว่าหา underling คุณคิดว่ามันง่ายที่จะหาคนต่อไปหรือไม่หากคุณไม่มองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนี้ทำไมคนอื่นควรเป็น กลุ่มของเราตอนนี้น่าอายที่สุดใหญ่กว่ากลุ่มของเราตอนนี้กำลังลดค่าใช้จ่ายมันเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อเราเล็กกว่าแบรนด์ที่เกิดขึ้นใหม่ของเราพวกเขาเล่นรูปแบบเงินที่รวดเร็วไม่สามารถรอที่จะลงทุนเงินในวันนี้พรุ่งนี้ในการทำกำไรมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อเราภาระดังกล่าวเราเป็นเช่นนี้ทำ โอ อี เอ็ม สำหรับคนอื่นไม่ได้มองไปที่มันทำไม เพราะต้นทุนการผลิตชาของเราสูงถ้ากฎหมายไม่สนใจก็อยากใช้ใบเน่าเป็นชาเราจะใช้ของของเราได้อย่างไร แอล ยู ยูเฟงถอนหายใจอย่างเด็ดเดี่ยวและถามเขาว่าไม่มีโอกาสได้เงินสดและออกจากตลาดหรือ แอล ยู ซิเฉิงพยักหน้าและกล่าวว่าใช่แน่นอนมีสถานการณ์กำไรในปัจจุบันของกลุ่มตามอัลกอริทึมตลาดทุนบวกกับสินทรัพย์สุทธิมูลค่าตลาดของไร้แรงควรอยู่ใน สิบเอ็ด หรือ สิบสองร้อยล้านหรือมากกว่านั้นเราไม่ได้ติดตามเบี้ยประกันสูงส่วนลด แปดร้อย ล้านนั้นสมเหตุสมผลเสมอขวาแต่ราคานี้ตอนนี้ไม่มีใครออกไปเพราะไม่มีใครจะให้พื้นที่พรีเมียมแก่เราถ้าเราตั้งราคาให้น้อยกว่าห้าร้อยล้านก็ประมาณว่ามีความเป็นไปได้ในการประมูลถ้าเราตั้งราคาให้น้อยกว่าสี่ร้อยล้านความน่าจะเป็นคือเราสามารถขายได้ พูดอย่างนั้น แอล ยู ซิเฉิงกล่าวเสริมว่าแต่สี่ร้อยล้านก็ต่ำเกินไปอย่างน้อยเจ็ดร้อยล้านก็สมเหตุสมผลใช่ไหม เจ็ดร้อยล้านลู่จือเฉิงพูดอย่างดูถูกว่าคุณมีความพยายามที่จะฝันกลางวันอาจคิดหาวิธีดื่มแก๊งพ่อค้าในคืนนี้พวกเขาต้องการส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้ฉันไม่สามารถให้ได้เพื่อดูว่าคุณสามารถดื่มมากเกินไปหลังจากการประนีประนอมยกเป็น สี่จุดห้า รีบเซ็นสัญญา แอล ยู ยูเฟงอดไม่ได้ที่จะพูดว่าพ่อมีความฝันอยู่เสมอถ้ามันเป็นจริงล่ะ แอล ยู ซิเฉิงพูดอย่างใจร้อนเจ็ดร้อยล้านถ้ามีคนซื้อฉันจะวิ่งไปรอบๆพีซโรดสามครั้งด้วยก้นเปล่าของฉัน แอล ยู ยูเฟงได้ยินสิ่งนี้ทันทีใบหน้าของความแค้นเขาคิดว่าน้อยกว่าหนึ่งร้อยล้านอาจขายได้ไม่ได้คาดหวังว่าชายชราจะมองโลกในแง่ร้าย เมื่อทั้งพ่อและลูกชายหดหู่เพียงเพื่อได้ยินเสียงประตูเปิดออกตามด้วยเลขาสะดุดอย่างบ้าคลั่งรีบเข้ามาเลขายังไม่หยุดนิ่งแล้วพูดอย่างตื่นเต้นว่าประธาน มีมีสิ่งดีสิ่งดีจากสวรรค์ แอล ยู ซิเฉิงรู้สึกรำคาญแล้วเมื่อเห็นเลขารีบเข้ามาโดยไม่เคาะประตูไฟก็ลุกโชนขึ้นทันทีตะโกนด้วยความโกรธคุณเรียนรู้ที่จะไม่เคาะประตูเมื่อไหร่ เลขานุการไม่สนใจข้อกล่าวหาน้อยลงและในขณะที่กลืนน้ำลายของเขาอย่างแรงเขาพูดด้วยความตื่นเต้นอย่างหนักว่าประธานกลุ่มซู เป็นอันดับหนึ่งของประเทศเลขาธิการผู้อำนวยการของพวกเขาเพิ่งโทรมาและบอกว่าเขาต้องการพูดคุยกับคุณเกี่ยวกับการซื้อกิจการ